ช่วง Healthy Skills ในวันนี้นะคะ แอร์จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับดนตรีเพื่อสุขภาพกันค่ะ และแน่นอนนะคะ ผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คืออาจารย์เมย์นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว <chuckles> ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว พาน้องโน้ตมาด้วยนะคะ น้องโน้ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
แนะนำตัวนิดนึงน้องโน้ตเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกค่ะ
ับ ครับสวัสดีครับชื่อโน้ตนะครับทรงวรธรรมสมปองนะครับนิสิตชั้นปีที่สองปริญญาโทนะครับสาขาดนตรีบำบัดจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
นี่เพิ่งเจอกันครั้งแรก ก่อนอื่นค่ะ มารู้จักกับดนตรีเพื่อสุขภาพก่อน
อาค่ะ จริงๆการใช้ดนตรีอย่างที่บอกเนาะมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้ว ก็คือวันนี้จะมาพูดในเรื่องของการขับร้องเพลงเพื่อที่จะส่งเสริมสุขภาพ แน่นอนการฝึกร้องเพลงมันเป็นการเหมือนออกกำลังกายนิดๆเราจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยๆเวลาร้องเพลงเสร็จจะรู้สึกสดชื่นเนาะ
อืม
หายใจก็ลึกขึ้นนี่คือในแง่ของร่างกายละมันดีกับเราละนะคะแล้วการศึกษาหลายอย่างก็ยืนยันแล้วว่าการร้องเพลงเนี่ยช่วยส่งเสริมสุขภาวะที่มีผลต่อร่างกายเราจริงๆสองค่ะเรื่องของสุขภาพจิตใจ
ค่ะ อ
นะคะการที่เราได้ร้องเพลงที่เราชอบหรือแม้แต่ทำเพลงตามร้องเพลงตามอะก็แปลว่าเราต้องรู้สึกเพลิดเพลินหรือรู้สึกว่าเพลงนั้นมันมีความหมายหรือว่าตอบความรู้สึกอะไรเราบางอย่างสามค่ะรู้ไหมคะว่าการฝึกร้องเพลงเนี่ยช่วยในเรื่องของสมองความจำแล้วก็สติปัญญาในหลายส่วนเลย
ืม อื
อ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมีโมเดลนะคะจะมีตัวอย่างให้ดูนิดๆหน่อยๆน้องแอร์พร้อมไหมคะ
ม พร้อมค่ะ
<chuckles>
ได้เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยก็สามารถทำตามได้ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรกันบ้างคะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนร้องเพลงกันแบบไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อเราจะต้องเป็นนักร้องแต่เรามีเป้าหมายเพื่อเราจะสร้างความสุขสร้างความเพลิดเพลินให้กับตัวเรารวมถึงอีกเป้าหมายหนึ่งนั่นก็คือการได้บริหารปอดหรือการหายใจครับ
อา อยากรู้น้องโน้ตว่าเราจะเลือกเพลงแบบไหนให้มันดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายของเราอะคะ
อืม ครับเพลงที่ดีอะครับพี่แอนก็คือเป็นเพลงที่เราชอบก่อนเลยอันดับแรกหรือเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆที่เรารู้สึกว่าอยากจะฟังแล้วเรารู้สึกกับเพลงนั้นมากๆก็ได้ครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีเพลงที่ชอบแตกต่างกันไปครับ
อื ม อาถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมน้องโน้ต
ได้เลยครับ
เริ่มจากยังไงดีคะอุปกรณ์ไหม
ขอพี่เมย์นิดนึงให้พี่เมย์ช่วย
อาได้เลยค่ะ
ครับทีนี้อันดับแรกเรามาฝึกลมหายใจกันก่อน
ค่ะ
อ่ะพี่แอนลองดูนะครับเราจะหายใจเข้าสี่จังหวะหยุดสี่จังหวะแล้วก็ออกสี่จังหวะอ่าเดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับ
ได้คุณผู้ชมทำตามพวกเราไปได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับเตรียมตัวสักแป๊บนึงนะครับนั่งหลังตรงนะครับเราจะได้หายใจได้อย่างเต็มที่นะครับหนึ่งสองสาม เข้า สอง สาม สี่ และกลั้น สอง สาม สี่ และปล่อย สอง สาม สี่ และเข้า สอง สาม สี่ และกลั้น สอง สาม สี่ และปล่อย สอง สาม สี่ และเข้า สอง สาม สี่ และกลั้น สอง สาม สี่ และปล่อย
รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นและอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะที่มันมันเหมือนกับการที่เราได้โฟกัส
อา
เหมือนได้แบบว่าจดจ่อไปกับการนับด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเราหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าไม่งั้นเราก็หายใจแบบ auto ใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเหมือนเราได้ได้นับเนาะหายใจเข้าสี่จังหวะกลั้นสี่จังหวะแล้วก็ปล่อยออกมาอีกสี่จังหวะ
ใช่ค่ะ อืม พอเรารู้สึกว่ามันมีตัวกำหนด
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ มัน เราก็จะกำหนดได้ง่ายขึ้นว่า อ๋อ มันจะถึง สี่ แล้วนะ เราจะต้องทำสิ่งใหม่พอถึง
อา
สี่อีก สี่ หนึ่งเราจะต้องทำสิ่งใหม่นะ และการจดจ่อไปเรื่อย ๆ แบบนั้นน่ะค่ะ สมองเราก็จะทำการติดตามไปเรื่อย แล้วก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย บังคับร่างกายตัวเองอะ บังคับความคิดตัวเองให้มันไปทางนั้น คือถ้าเราจับจังหวะได้
อา
เราจะสามารถควบคุมการหายใจเราได้ดีขึ้น แล้วเราก็จะร้องเพลงได้ดีขึ้น
ค่ะ
พอเราร้องเพลงได้ดีขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ในแง่ของสุขภาพเราเองอะค่ะ ตัวเราอะจะรู้สึกภูมิใจขึ้น
อา
อา มีความสุขมากขึ้น ได้ทำได้ดีขึ้น มันมีการพัฒนานะ
ค่ะ
บังคับควบคุมได้ง่ายขึ้น ก็จะช่วยเรื่องของ Sense of control หรือความรู้สึกในการควบคุมสถานการณ์
ค่ะ
หรือบางสิ่งบางอย่างได้
อะฮะ
อาประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ทีนี้คำถามต่อว่า อ้าว ถ้าบ้านไม่มีกีตาร์ ไม่มีเปียโน
อาใช
ทำยัง่ไงดี ง่าย ๆ เลยค่ะ ก็เพลงบรรเลง
ค่ะ
หรือเพลงปกติที่เราฟังอยู่ก็ได้
ค่ะ
ลองตั้งใจฟังดูค่ะ แล้วลองจับจังหวะเพลงให้ได้
อือฮึ
อา ลองดูนะคะ อาจจะไม่ยากไม่ง่ายเท่าไร เพราะว่าทักษะการฟังก็เป็นทักษะที่จะต้องฝึกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ดังนั้นลองหาเพลงที่ชอบดูนะคะ เริ่มต้นจากเพลงบรรเลงก่อนก็ได้ เพื่อไม่ให้มีคำร้องหรืออะไรอะในการรบกวนเรา
ค่ะ
ลองดู เท่านี้ก็ช่วยในเรื่องของการหายใจ ทำให้เราสดชื่นขึ้นแล้วนะ
เอาล่ะพอเราได้ฝึกหายใจแล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรคะน้องโน้ต
เราลองมาทำเพลงกันดีกว่า
อา
ง่ายๆครับ ก่อนที่เราเรียนร้องเพลงเราจะรู้ว่าหายใจเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
สิ่งต่อไปเลยครับสำหรับโน้ตที่คิดว่าอยากให้ทุกคนผ่อนคลาย แค่เราวอร์มลมหายใจในช่วงเช้าหลังจากที่ตื่นนอน หรือว่าเรามีเวลาว่างในการทำอะไรก็ตามแล้วฝึกหายใจไปด้วย ส
ค่ะ
เต็ปถัดมาครับโน้ตอยากให้ทุกคนลองทำเพลงที่ชอบ
อืม
ใช่ครับ ยังไม่ต้องอ้าปากร้องเลยนะครับ
ค่ะ
แค่ฮัมเฉยๆ
โอเค
ที่
ค่ะ
ลอง
อย่างพี่แอนนะครับ
ลองเลือกเพลงมาสักเพลงหนึ่งได้ไหมคะ?
เมื่อสักครู่เห็นน้องโน้ตทำเพลง Over the Rainbow มา
อ๋อ
อ่
ค่ะอา
อา
า
เพลงนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ ๆ
ค่ะ
เวลาร้องนะครับ ให้หายใจเข้าทางปากให้ลึก แล้วก็ปิดปากแล้วก็ฮึมให้เสียงออกทางจมูกนะครับ จะช่วยให้เราฝึกทั้งการหายใจแล้วก็ฮึมให้เสียงออกมาได้ดีด้วยครับ
โอเค ค่อยๆไปนะมือใหม่นะคะ
ครับ
หัดฮึม
เดี๋ยวแม่ทำตามโน้ตไปเรื่อยๆนะครับ
ได้
สบายๆนะครับ
ได้เลยค่ะ
รีแลกซ์ร่างกาย เปลี่ยนเป็นคำว่าลา
ลา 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 ลาลาลา ลา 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 ลาลาลา ลา ลา ลาลา ลา ลา เปลี่ยนอารมณ์มากเลยจากที่เคยร้องเนาะพอเปลี่ยนมาเป็นทำหรือว่าการล้างนี่ก็ เหมือนปรับใหม่เหมือนกันนะคะอาจารย์ค่ะมันเหมือนแบบ เอ๊ะปกติเราหายใจหรือว่ามาโฟกัสที่เรื่องของการแบ่งการหายใจมากกว่าเดิม
ใช่ครับคือโน้ตจะอธิบายว่าพอเราร้องแค่ลามันมีแค่ตัวเมโลดี้ตัวทำนองทำให้เรารู้สึกว่าแค่ฉันหมดลมหายใจก็หายใจใหม่แล้วก็ร้องไป มันทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินแล้วก็มีความกดดันมีความคาดหวังในการที่จะเป็นนักร้องน้อยลงแต่ว่ามีความสุขกับการร้องของตัวเองมากขึ้นหลังจากที่เราวอร์มด้วยคำว่าลาด้วยฮึมแล้ว เราลองมาใส่เนื้อเพลง
โอเค
เราเป็นลาทั้งทั้งท่อนนั้นรอบหนึ่งแล้วรอบต่อไปก็ใส่เนื้อ
โอเคค่ะ
ลองดูนะคะว่าจะต่างกันไหมเนาะ
โอ้ยตายแล้วโอเคบำบัดบำบัดจ้าเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ
หายใจเข้าลึกๆเหมือนเดิมนะคะผ่อนคลาย
ลา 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 ลาลาลา ลา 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 ลาลาลา ลา ลา ลาลา ลาลา Somewhere over the rainbow, Way up high, there's a land that I heard of once in the lullaby. โอ้จริงๆก็เป็นกิจกรรมที่คุณผู้ชมสามารถเลือกเพลงที่ชอบแล้วลองทำตามกันดูนะคะ
ใช่ครับ
แอลว่ามันก็เหมือนให้เราฝึกให้เราตั้งสมาธิอะเหมือนจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราร้องแบบแต่ว่าไม่ได้กดดันตัวเองนะคะแต่รู้ว่าโอเคตั้งสติว่าโอเครอบนี้ฉันจะฮัมก็ฮัมไปให้หมดรอบนี้ฉันจะลาลาให้หมดรอบนี้ฉันจะร้องก็ร้องให้หมดหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อาค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมภาคหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่มันอาจจะอยู่ในการเรียนการสอนดนตรีปกติอะ แต่เราหยิบบางสิ่งบางอย่างมาใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเอง กิจกรรมนี้เดี๋ยวในอนาคตนะคะ ทางรามาธิบดีเองก็จะจัดทำเป็นคลิปการสอนการใช้ดนตรีแบบนี้แหละเพื่อการหายใจแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพอื่นๆในอนาคตยังไงก็รอติดตามดูนะคะ
อ่า นี่ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะอดใจรอกันนิดนึงเพราะว่าโปรเจกต์นี้กำลังเริ่มแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์เมย์นะคะแล้วก็น้องโน้ตมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สนุกสนานมากๆแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายตามไปด้วยแต่ว่าเรื่องราวดีๆยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมค่ะพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกันกับช่วงรามาสตอรี่ค่ะ